ฮัลโหลตอนนี้อยู่ไหนล่ะลูกอ๋อรับประทานเล่าอยู่อือ๋อ,อพ่อจะไปงานศพลูกจ้า <c oughs> <c oughs> เห็นว่าผู้ชายตายลูกเพราะว่าตายเพราะรับประทานเหล้าเยอะนี่แหละลูกอืม <c oughs> งดง,ง,ง,งัรับประทานเหล้าหน่อยนะลูกพ่อเป็นห่วงอื นี่ยตายเพราะรับประชาล่านี่แหละลาวน้อยลูกอือปีหนึ่งก็กินประมาณสักสสิบามเดือนก็พอลูกปีหนึ่งหรือไม่ก็เดือนหนึ่งก็กินคักอประมาณ40วันก็ได้ลูกเลาวน้อยพอเป็นห่วงอืมถ้าตายตอนนี้มันยากลูกออ พวกเครื่องไฟแบบที่เขาเปิดทรณีกันแสงไม่ค่อยว่างกันลูกอืมแต่เห็นแม่เขาบอกว่าถ้าหนูตายแม่เขาไม่ให้เปิดทรณีกันแสงลูกเพราะแม่เขารําใส่ทรณีไม่เป็นลูกอืมพ่อก็เลยคิดว่าถ้าหนูเป็นไรไปพอจะเอาวงดนตรีวงใหญ่ๆลูกเออหาเครื่องเยอะๆ เอาชุดใหญ่เลยลูกจะได้ให้คุณแม่เขาไปรำและเสียใจร้องไห้หน้าเวทีลูกอืมพ่อก็คงเหมือนกันเลยทำใจไม่ได้สงสัยต้องไปรำร้องไห้หน้าเวทีเหมือนแม่นั่นแหละลูกอืมรับประทานเล่าหมดก็รีบกลับบ้านนะลูกอืมพอถึงบ้านเดี๋ยวพ่อจะซื้อเหล้าให้รับประทานอีกลูกออเห็นแม่เขาบอกว่าอยาก ร้องไห้รำหน้าเวทีเต็มทีแล้วลูกอืมจ้าครับรีบกลับบ้านนะลูกจ้าครับรักนะลูกครับ